าหินอ่อนทำความเคารพข้าพเจ้ายิ่งความรูงที่ดีจะฝึงปฏิบัติต่อเจ้าชายสองตนและไม่กล้าขึ้นมานั่งร่วมแท่นอีกข้าพเจ้าต้องดึงแขนนางขึ้นมาพร้อมด้วยพูดว่าไหนบอกว่ารักข้าพเจ้าส่งที่เป็นสุรานันทะไม่ใช่เพราะวันนะสะกูลใดแต่เวลานี้นางพูดเหนื่อยหน้ามองข้าพเจ้ามีน้ำตาเอ,อ่อที่เบ้าตาทั้งสอง,สองพระโอ์ไม่ใช่สุรานันทะ แต่เป็นเจ้าชายจตุรงคพลรัชทายาทแห่งหัสตินาปุระนครหม่อมช้นเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาเท่านั้นหม่อมช้นไม่กล้าอาจเอื้อมนั่งร่วมแท่นกับพระองค์ขอให้หม่อมช้นเป็นพลเมืองที่ดีของพระองค์เถิดขพเจ้าไม่ยอมปล่อยมือนางและขอร้องวิงวอนให้นางน,นั่งบนม้หินอ่อนอย่างเดิมสนทนากันอย่างเดิมต้องใช้เวลาวิงวอนเสี้ยนานางนจึงยอม และข้าเจ้าก็พูดปลอบใจนางว่าถึงจะเป็นอย่างไรอย่างไรข้าเจ้าคงจะรักานางไม่สั่งสาคนเดียวที่ข้าเจ้าขอมอบหัวใจทั้งหมดไว้ให้คือานางนั่นเองและข้าเจ้าก็พูดเพิ่มเติมว่าที่รักความสุขของข้าเจ้าทั้งหมดรวมอยู่ที่ท่านข้าเจ้าจะสุขหรือทุกข์ก็อยู่ที่ท่านแต่ผู้เดียวถ้าท่านโกรธและเกลียข้าเจ้าเมื่อใด ข้าพเจ้าจะมีความทุกข์เมื่อนั้นตราบใดที่ท่านยังรักข้าพเจ้าอยู่ข้าพเจ้าเชื่อว่าข้าพเจ้ามีความสุขสุขเพราะเราลึกว่าข้าพเจ้าเป็นคนรักของท่านไม่ว่าจะลำบากยากเข็ญหรือตกอยู่ณแห่งฝนตำบลใดข้าพเจ้าขอยึดเอาความรักของท่านเป็นที่พึ่งทางจิตขอให้ความรักของท่านเป็นเพื่อนใจของข้าพเจ้าอยู่ตลอดไป ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าขอรักท่านแต่ผู้เดียวสำหรับดวงใจรักนั้นข้าพเจ้าขอมอบให้ท่านจนหมดสิ้นถ้าข้าพเจ้าจะต้องอภิเสกสมรสกับผู้อื่นก็ขอให้ท่านเข้าใจว่าข้าพเจ้าจำใจต้องทำเพราะเกรงพระไทยพระชนกนาถผู้มีพระคุณล้วงกล้าวต่อข้าพเจ้าหน้าที่นั้นข้าพเจ้าไม่อยากให้บกพร่องส่วนหัวใจเป็นสิทธิ์ของข้าพเจ้าแต่ผู้เดียว ข้าพเจ้าขอมอบดวงใจดวงน,นี้ไว้ในความคุ้มครองของท่านด้วย เจ้าก็ขออนุญาตจับหัดมือขวาของนางชูขึ้นเสมออกของข้าพเจ้าแสงอันเริมอมไรของกินกรเมื่อจวนย่ำสนธยายสาดมากระทบมือนางมือดูสะอาดสุขใสประดุกแผ่นทองคำข้าพเจ้าก้มลงจุมพิพเพียงแถวเบา่ายปลานและความรู้สึกทั้งมวลลงสู่หลังหัดและองคุลีที่สวยงามแลแล้ว ได้นำหัสนั้นมาวางณรัประเทศเบื้องซ้ายของข้าพเจ้าเป็นทํางนองมอบหัวใจให้อยู่ในอุ้นมือของนางเป็นหัวใจที่แท้จริงและเต็มไปด้วยความรู้สึกส่วนหัวใจที่ผู้อื่นจะเอาไปนั้นเป็นหัวใจที่ตายซากเหมือนกุ้ยที่ยืนต้นตายเมื่อถูกตัดเครือออกแล้วสาวน้อยได้โอนอ่อนผ่อนตามคำพูดและอาการของข้าพเจ้าทำให้นางสงสารอย่างจับจิต พระดุดอสรพิษอยู่เหลือมร้ายถูกผูกมัดรัดกายด้วยใยด้วยตานีกับพลันอยนสงบนิ่งจุดอ่อนของมวนนารีอยู่ตรงที่ถูกล้าว,วอนด้วยคำหวานให้เกิดสงสารและเห็นใจอีกประการหนึ่งเล่านางรู้สึกว่าวันเวลาที่จะคบกันอย่างนี้เหลืออยู่น้อยเต็มทีแล้วความพัดพรากจะมาถึงในไม่ช้า จึงตามใจข้าพเจ้าเสมือนเพชฌฆาตตามใจนักโทษประหารในวันสุดท้ายดังนั้นนางจึงเองียงศีรษะลงวางบนไหล่เบื้องซ้ายของข้าพเจ้าอย่างนุ่มนวลเหมือนพระทายกระพรือพัดเมฆมากระทบไหล่เขาก็ปานกันรสสัมผัสที่นุ่มนวลเย้าวยวนที่เกิดความวาดหวานในดวงจิตแสดงฤทธิ์ออกมาเป็นการเค้าเคลียอย่างถนอมท่านอย่าพึงนึกโทษวิมนมาเลยว่า เหมือนหญิงใจง่ายถ้าท่านเคยมีความรักท่านจะเห็นใจผู้ที่ตกอยู่ในห่วงรักวอกระวลนกระวายสักปานใด พูดข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนได้ยินเสียงสะท้อนจากภูเขาอย่างฉันไม่มีหัวใจจะรักใครได้อีกแล้วนอกจากคนชายเพียงผู้เดียวผู้เดียวเท่านั้นน้องหญิงข้าพเจ้าพูดขอให้ข้าพเจ้าเรียกท่านว่าน้องหญิงเถิดเป็นคำที่ไพเราะยุ่งนวลข้าพเจ้าขอสัญญาอีกครั้งว่าข้าพเจ้าขอมอบดวงใจดวงนี้ให้น้องหญิงเพียงผู้เดียว ความรักของเขเ้าพเจ้าที่มีต่อน้องหญิงนั้นมากหลน่นเกินที่จะสัรงหาคําใดมาพูดผู้เหมือนความรู้สึกของดวงใจได้ขอให้น้องหญิงรับทราบไว้ว่าความรักทั้งหมดที่เขเ้าพเจ้ามีต่อสิ่งใดๆในโลกนี้เมื่อนามารวมกันแล้วยังไม่เท่าความรักที่เขเ้าพเจ้ามีต่อน้องหญิงเลยถ้าเขเ้าพเจ้าจาต้องแต่งงานกับหญิงอื่นก็เป็นเพราะความรู้สึกกระตันยูอยู่ในโอวาทของ สมเด็จพระราชบิดาผู้มีพระคุณล้นนกล้าวแต่ความรักกาะเจ้าได้มอบให้น้องหญิงหมดแล้วการแต่งงานจึงเป็นเพียงหน้าที่ส่วนความปรารถนาแห่งดวงใจนั้นเป็นเรื่องที่ใครบังคับกันไม่ได้ขอขอพระคุณองค์ชายที่กรุณาประทานเกียรติให้หม่อมชันมากถึงป่านนี้ชาตินี้หม่อมชันอาภัพอับโชคซึ่งที่หม่อมชันต้องการมักไม่ค่อยได้ แต่สิ่งที่พยายามลีกหนีมักจะมีมาหาอยู่เสมอๆทีงได้สดับพระดำรัสขององค์ชายผู้นี้งนมฉันก็ชื่นใจแล้วอย่างน้อยเกิดมาชาติหนึ่งก็มีคนที่รักหนุ่มฉันจริงๆและผู้นั้นเป็นผู้สูงศักดิ์ต่อไปภายหน้าจะเป็นจอมคนในแผ่นดินสำหรับความรักของหนุ่มฉันที่มีต่อองค์ชายนั้นได้ขึ้นถึงที่สุดแล้วจะไม่ขึ้นและไม่ลดอีก คงจะรับสายอยู่ในระดับนี้ความสุขของหม่อมฉันอยู่ที่ได้รักองค์ชายและทราบว่าองค์ชายรักหม่อมฉันเหมือนกันนางพูดเท่านี้แล้วก็ก้มหน้านิ่งอยู่ความสุขของข้าพเจ้าก็อยู่ที่ได้รักน้องหญิงและทราบว่าน้องหญิงก็รักข้าพเจ้าตอบข้าพเจ้าไม่ต้องการอะไรอีกแล้วรัชสมบัติในตระีมณฑน,นนี้เรื่อกันยังไม่มีค่าเท่าน้องหญิง ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาสิ่งใดๆที่ไม่มีน้องหญิงรวมอยู่ด้วยนิมนมานเงยหน้าขึ้นว่าเห็นปิติฉายออกมาจากใบหน้าและแววตาของนางแต่ถึงกระนั้นก็ยังมีน้ำตาพร่างพลายอยู่ที่เบ้าตาทั้งสองแต่ไม่ประหลาดเลยใช่ไหมท่านผู้หญิงนั้นดีใจก็ร้องไห้เสียใจก็ร้องไห้เหมือนผู้ชายส่วนใหญ่ดีใจก็ดื่มเน,นรัยเสียใจก็ดื่มสุรา เลยไม่รู้ว่าเขาดื่มเพราะสดีใจหรือเสียใจกันแน่ทำงานเหนื่อยมากก็ดื่มสุราอ้างว่าเพื่อบำบัดความท้โหยให้ซาสางเมืม่อว่างมากเกินไปก็ดื่มสุราโดอยอ้างว่าไม่ทราบจะทำอะไร เจ้าประคองเธอให้ซบลงที่แผ่นอ,อกเหมือนพ่อนกหรือแม่นกกลางตีกอ,อกปกป้องลูกน้อยซึ่งสังส่นสะพานกพราลมหนาวสาวน้อยทิดาช่างทองผู้มีนามว่าวิมลมานมีอาการเหมือนคนเริ่มจับไข้อย่างนี้เองได้รู้ีไว้กำดัดผู้ไม่เคยรู้สัมผัสเชิงชุ่สาวย่อมรู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวมถูกชมข้าแต่ท่านผู้บำเป็นตบัด เรื่องของข้าพเจ้าถ้าจะเล่าทุกข้อนข้างละเอียดท่านจะต้องทนฟังถึงสองหรือสามคืนเวลานี้ก็จวนจะถึงกึุงมัชมยามแล้วข้าพเจ้าปรารถนาให้ท่านพักผ่อนบ้างจึงขอเล่าอย่างรวดรัดว่าข้าพเจ้าและวิมลมานต่างสัญญาว่าจะรักกันแม้จะครองกันแต่เพียงใจก็ตาม ในที่สุดพิธีมงคลอภิเษกสมรสของข้าพเจ้ากับเจ้าหญิงจุรารัตน์แห่งสากลนครก็มาถึงพิธีมโหรานปานว่าจะมีมโหสถทั่แคลนปัญจาระประชาชนในชนบทมากหลายเดินทางมาสู่นครหลวงพาสตินนาปุระผู้ชมพิธีอภิเษกและโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชมเจ้าหญิงจุรารัตน์ผู้มีนามกระเดืองว่างามเลือด่านนางฟ้า คงทิวฟิวสวัยมีไฟหลากสีห้อยระยะทุกถนนหนทางประดับประดายอย่างวิจิตเพื่อไายมีเสียงชยโยโหร้องแสดงความยินดีปรีดาอยู่เป็นระยะระยะความงดงามอัมภัยพันในวันอภิเษกสมรสของข้าพเจ้านั้นสุดที่จะนำมาปานานาได้ขอให้ข้าพเจ้าเล่าข้ามไปเถิดแต่สิ่งหนึ่งซึ่งข้าพเจ้าเล่าข้ามไม่ได้ คือความสงสารและเห็นใจวิมลมานในขณะที่คนทั้งหลายกำลังสนุกกันนั้นใครเล่าจะซึมเศร้าและห่วยเหงาเปล่าเปลีปล่ยวเท่าวิมลมานและกาพเจ้าเองก็ไม่มีอารมณ์อันบันเจิดเฉิดฉายยิ่งผู้สมรสอื่นๆแม้จะพยายามอัาพรากริยาให้ร่าเริงสักเพียงใดก็ไม่สําเร็จท่านผู้บำเพ็ญตะบะกาพเจ้าไม่ได้ถือวิมลมานเป็นเพียงเพื่อนอารมณ์ แต่ข้าพเจ้าถือเธอเป็นเพื่อนใจเมื่อขาดเธอเสียแล้วจิตใจของข้าพเจ้าจะเป็นประการใดขอท่านได้โปรดตรรงดูเถิดเจ้าหญิงจุฬารัตน์เป็นสตรีที่สวยงามสมคำารื่องือนอกจากนี้ยังมีพระอัธยาศัยงามน่ารักแต่ความน่ารักของข้าพเจ้าเป็นม้มอเพธิดาช่างทองกลืงหัวใจเสียแล้วประกอบกับความสงสารที่คิดว่าเธอจะระทมเศร้าสักกานใด ในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยแล้วทําให้ข้าพเจ้าเห็นการเอาอ,อกเอาใจของตุ้าหญิงจุฬารัตน์เป็นเรื่องรําคาญถ้าตุ้าหญิงจุฬารัตน์สนิทสนมกับข้าพเจ้าอย่างน้องข้าพเจ้าจะรักน้องคนนี้เป็นที่สุดรักอย่างน้องท่ท่า คนเราคบกันได้รักกันได้หลายฐานะอย่างเพื่อนอย่างพี่อย่างน้องต้องคอยสังเกตด,ดูให้ดีว่าเขาหยิบยื่นความสนิทสนมให้เราในฐานะใดถ้าเขาหยิบยื่นความสนิทสนมให้เราในฐานะเพื่อนแล้วเราไปแสดงท่าทีแบบคนรักเข้าเขาอาจจะรังเกียจขึ้นมาทันทีความเป็นเพื่อนก็พลอยเสียไปด้วยหรือเขารักเรานับถือเราอย่างพี่อย่างน้อง ก็ทำลงเดียวกันแต่ทั้งนี้ข้าพเจ้ามิได้ปฏิเสธ,ธเรื่องการแปลสภาพของความรักหมายความว่าความรักอย่างเพื่อนอย่างญาติในขั้นต้นอาจจะแปลสภาพเป็นความรักอย่างคนรักในขั้นต่อมาเรื่องจะเป็นประการใดกริยาที่แสดงออกเป็นคลุงบงอย่างชัดเจนอยู่แล้วถ้าเขาต้องการจะคบกับเราในขอบเขตจำกัดเราก็อย่าแสดงอะไรอย่าทำอะไรให้เลยขอบเขต ที่ฝ่ายหนึ่งต้องการเพราะการทำเลขอบเขตนั้นนอกจากจะก่อความรำคาญให้เขาแล้วเมื่อหลายครั้งหลายหนเข้าเขาอาจาจะเบื่อหน่ายและเลียดชังเอาก็ได้จึงกลายเป็นเรื่องไม่อยากพบไม่อยากเข้าใกล้เพราะเกรงจะถูกผ่าอกผอาใจจนหน้ารำคาญสุภาษิตนี้อยู่ว่าจงให้เท่าที่เขาต้องการและจงทำเท่าที่เขาต้องการให้ทำ เมื่อได้ความพอเหมาะพอดีทุกอย่างก็เรียบร้อยข้าพเจ้าอยู่ร่วมด้วยเจ้าหญิงจุลารัตน์เป็นเวลาสองปีท่ามกลางความนิยมชมชื่นของสมเด็จพระราชบิดาและพระระย,ยูริยาาแต่ด้วยความหงอยเหงา,าเปล่าเปลี่ยวของข้าพเจ้าเราไม่มีโอรสหรือธิดาด้วยกันเลยคราวนี้ผู้ใหญ่ก็เดือดร้อนอีกแต่ข้าพเจ้าไม่เดือดร้อนวันหนึ่ง พูดตะวันบ่ายคล้อยไปมากแล้วเราทั้งสองหมายถึงเจ้าหญิงและข้าพเจ้าก้าวลงสู่อุทยานเพื่อพักผ่อนและเดินเล่นเย็นเย็นใจในขณะที่เดินมาถึงพุ้มาแห่งหนึ่งหมูใหญ่ลื้อออกมาเจ้าญิงแต่พระไทยมากจนสุดจะยับยั้ง เธอวิ่งหนีมือและบังเอิญะชญไปกระแทกเข้ากับแม่หินก้อนหนึ่งซึ่งวางไว้เป็นรูปต่างๆระดับแอ่งน้ำในอุทยานเป็นบาดแผลเพียงเละกน้อยพระโลหิตไหลซึมออกมาข้าพเจ้าเข้าประคองนางและนำกลับสู่พระราชฐาน ต่อมาบาดแผลพียงเล็กน้อยนั้นค่อยขยายโตขึ้นแผลลึกลงไปลึกลงไปทีละน้อยแพทยหลวงพยายามรักษาเท่าไรก็ไม่หายความเจ็บปวดรว้าราพิ่มทวีขึ้นทุกวันตากแผลเริ่มเขียวและขอบแผลแข็งความทุกขทรมานเห็นเจ้าหญิงจุฬารัตนทาให้กัตรเจ้าตปวดร้าวใจไปด้วยพี่มนมานทราบข่าวนี้ยิ่ตกกงวลยิ่งนัก นางของอนุญาตเขาเยี่ยมเจ้าหญิงด้วยความห่วงใยดูสิท่านน้ำใจแห่งวิมลมานซึ่งข้าพเจ้ามอบความรักให้เธอไม่กูกพยาบาทแม้ในสตรีซึ่งมาแย่งคนรักของตนในที่สุดเจ้าหญิงจุรารัตก,ก็สิ้นพระชนด้วยโลกนี้การสิ้นพระชนของเจ้าหญิงจุรารัตก,ก่อให้เกิดความสะเทือนใจแก่ข้าพเจ้าอย่างมากแม้ข้าพเจ้าจะไม่ได้รักพระนางอย่างที่รักวิมลมาน แต่ความสงสารในดวงจิตก็มีมากกีท่านเอ๋ยแม้แต่สุนับที่มันจงรักภักดีต่อเราเราก็ยังอดสงสารมันไม่ได้และมนุษย์ที่เพียรพร้อมด้วยคุณสมบัติเมื่อมาจงรักภักดีเราจะไม่มีน้ำใจนึกถึงเขาบ้างเทียวหรือตลอดเวลาที่นางมีกำลังกายอ่อนลงอ่อนลงนั้นแววพระเนตรฉายแต่ความภักดีออกมาอย่างชัดเจน ข้าพเจ้าอยู่เฝ้าใกล้พระนางตลอดเวลาคอยปลอบพระไทยแต่พระนางก็ดูเหมือนจะสงทราบดีว่าความรักที่ข้าพเจ้ามีต่อพระนางนั้นน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับความรักและภักดีที่พระนางมีต่อข้าพเจ้าพระนางคร่ำคำพันถึงแต่ชื่อของข้าพเจ้าเสมือนเป็นเทพเจ้าประจำองค์นิจจาตุลารัท์ถ้าเธอมาก่อนวิมลมา เธอจะได้ร hmm. oh. mm ับความรักจากข้าพเจ้าไม่ใช่หน้อยแต่เธอเข้ามาเมื่อหัวใจของข้าพเจ้าไม่ว่างเสียแล้วเวลานี้ไปหกเดือนข้าพเจ้ากราบทูลสมเด็จพระราชบิดาเพื่อขอพระบรมราชานุมัติ ทำการอภิเษกสมรสกับวิมนานพระองค์ทรงอนุญาตแม้จะไม่สู้จะเต็มพระไทยนักก็ตามตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาก้าพเจ้าและวิมนานไม่ได้พบกันเลยแต่ความรักของเรายัางคงแนบสนิทดังเดิมเมื่อเจ้าหญิงตุรารัตสิ้นพระชนแล้วก้าพเจ้าและวิมมานจึงได้พบกันความสดชื่นกลับมาสู่ดวงใจของเราทั้งสองอีกครั้งหนึ่ง เราไม่ได้ดีใจในการจากไปของต้วหญิงจุรารัตเลยแต่เราก็พอใจที่ได้มีโอกาสสมาคมกันอย่างที่เคยมาระยะเวลาสองปีเศษทำให้วิมลมานเป็นผู้ใหญ่ขึ้นและคร่งขืนไปมากเพื่อร่าเรงิงเหมือนก่อนแต่ยังคงอ่อนหวานนุ่มนวลอย่างเดิมเมื่อวิมลมานเข้าอยู่ในพระราชวังแล้วโดยพระบรมราชานุม,มัติของสมเด็จพระราชบิดา ถาปนาให้เธอเป็นตู้หญิงที่มนมานรู้สึกเธอมีความสุขขึ้นและสดใสยิ่งขึ้นต่องหนึ่งซึ่งทำความลำบากใจแก่ข้าไปเจ้าอยู่เสมอคือการประชดประชันกระทบกระแทกเสียสีจากพระญาติบางพระองค์ซึ่งยังคงฝังพระไถ่นน่นอยู่กับรื่งเชื้อสายสกุลวงศ์มุ่งจากที่มนมานมาอยู่ในพระราชวังเสียนานสเสวยแต่ของซึ่งคุ้นแต่ ับลิ้มของชาววังบางครั้งจึงอยากสวยอาหารซึ่งปรุงอย่างธรรมดาเหมือนอย่างที่เคยเสวยเมื่ออยู่บ้านช่างของด้างก็สั่งคนห้องเครื่องให้ปรุงอย่างที่เธอปรารถนาพร้อมทั้งบอกวิธีไปให้เสร็จเมื่อต่อหน้าเขาก็รับคำและเคารพล็กน้อดีแต่พอรับหลังจึงแอบเอาไปซุบซิบมินทากันว่าเป็นชาติไพรปรุงอาหารให้กินดีๆก็ไม่อยากกินอยากกินของเร็เว คนชาติไพร์จะยกขึ้นมาอย่างไรก็ไม่ไหวดิ้นรนลงไปหาที่ต่ำอีกพูดไปด่าว่าเสียสีไปพร้อมด้วยอ,อกนามเจ้าหญิงอันเป็นที่รักของข้าพเจ้าบังเอิญวันหนึ่งขณะที่คนห้องเครื่องกําลังพูดกันอยู่นั้นข้าพเจ้าและวิมลมานมีจิตธุระบางอย่างที่จะต้องเดินผ่านทางห้องเครื่องไปได้ยินเสียงนั้นอย่างชัดเจนเข้าพเจ้าถึงกับตกตะลงึง ไม่นึกว่าจะได้ยินคำพูดอย่างนี้จากคนห้องเครื่องพ่มนมานเน้นเริมทีปากนัน่นเหมือนจะข่มความรู้สึกเจ้าร้อนที่จมหายลงไปข้าพเจ้าเรียกคนห้องเครื่องออกมาพบและสั่งให้ทำอาหารอย่างที่พิมนมานสั่งให้ข้าพเจ้าเป็นเวลาเจ็ดวันและทุกๆุกมือด้วยพ่มนมานเดินต่อไปไม่ไหวจึงกลับเข้าห้องด้วยดวงใจที่เต็มไปด้วยโธมนัท เธอทุดลงที่หมอนและร้องไห้เพื่อนที่ปลอบใจผู้หญิงได้เสมอเมื่อสบทุกโทมนัสยังรุนแรงคือน้ำตาก้ปพเจ้าปลอบเธอขอร้องเธอไม่ให้ถือคำพูดพร้อยของหญิงพวกนั้นมอมชันอยากกลับไปอยู่บ้านจะอย่างไรอย่างไรมันก็เคยให้ความสุขแก่หมอมชัน,นมาตั้งแต่น้อยคุ้มใหญ่ถ้าหม่อมชันรักพระอ,องค์น้อยกว่านี้หม่อมชัน คงไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนี้ทงเดียวที่คอยปลอบใจหมุอมฉันให้มีความสุขอยู่บ้างคือความรักความถนอมของพระองค์ความรักมันให้ความทรมานทั้งสมหวังและผิดหวังเมื่อความรักสมหวังแล้วเรื่องก็น่าจะจบแต่เรื่องของโลกช่างมากซี่จริงๆนางพูดด้วยเสียงสืบอินอดทนหน่อยที่รักข้าพเจ้าปลอบโยน โอกาสถึงความสุขอย่างแท้จริงของเราทั้งสองคงมีสักวันหนึ่งจนแน่แท้ความรักมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวของมันเรายึดมั่นในความรักและรักษาความสุจริตไว้แล้วมันจะค่อยๆทำลายอุปสรรคสิ่งกีดขวางไปได้เอง บันนี้เวลาของรายการใกล้สิ่สุดลงแล้วเราก็ฟังมาถึงเจ้าชายจจตุรง,งคพลและอพิเศษสมรสกับเจ้าหญิงจุรารักน์แห่งสากลคนครแวค้นมัททักเป็นที่ชื่นชมยินดีของพระประยุรยาทั้งหลายที่ใดมีความสมหวังความผิดหวังก็ตามมาการครองรักของเขาทั้งสองได้สองปีก็ได้มีเหตุอันเป็นไปเจ้าหญิงจุรารัก์ประสบุบัตเิเหตุลมลย เพราะวิ่งีงูกระบาดเกิดแรลและมีโลหิตไหลออกมาอาการหนักมากจนสุดความสามารถของหมอหลวงในที่สุดเจ้าหญิงจุรารัฐก,ก็ถึงแต่พระชนชีพเมื่อเจ้าหญิงจุรารัฐขึ้นพระชนชีพแล้วต่อมาเจ้าชายจตุรงคกพลก็ขออนุญาตจากพระราชบิดาจะขออภิเษกสมรสกับธิดาช่างทองเธอคือวิมลมานคนรักเก่าของเจ้าชาย ท้งฝ่ายพระราชบิดาก็ทรงอนุญาตตามข้อเสนอของเจ้าชายเป็นอันว่าความรักของเจ้าชายครั้งที่สองนี้ก็เป็นอันสมหวังอีกการมาอยู่ในวังของวิมลมามนมองดูรูปภายนอกแล้วเธอน่าจะมีความสุขเพราะเป็นถึงมเหสีของเจ้าชายยิ่งใหญ่กว่านารีทั้งหลายแต่ความจริงอาจเป็นเช่นนั้นไม่เพราะขนตธรรมเนียมประเพณีการกินการอยู่ การงานสารพัดคนในรวในวังกับคนธรรมดาน,นั้นต่างกันเหมือนคนละโลกเธอจึงจะได้รับคำค้อนขอดกระเนเกระแหนเสมอมาแม้สายตาจากญาติผู้ใหญ่ก็มองเธออย่างเหยียดหยามสุดที่วิมนมินจะทนอยู่ในพระราชวังต่อไปได้จึงขออนุญาตจากพระสวามีากลับคืนไปสู่บ้านเดิม